ไปเปิดตัวแรกก่อนเด้อ งัวเนื้อผมสิถามให้ประมาณช่วงกลางๆสิเบิ่งงัวเลี้ยงงัวงามก่อน ผู้ใหญ่ลี่ก็หลายอยู่ครับเดี๋ยวจะไปถามให้ นี่ เหลือเท่านี้บ่ ฮะ เหลือเท่านี้บ่งัว เหลือเท่านี้บ่เหลือสองตัวเดียว
เด้ออาจารย์เออครับ
มือว่านงัวเนื้อมันงัวเนื้อมันขายดีว่าเนี่ยมันตัวใหญ่มันเต็มตลาดเลยผมเบิ่งหมดแล้วเนี่ยเหลือเหลือแต่จ่อยๆ เอาเปิดตัวแรกเลยพี่น้องครับ สองแม่แม่สาวสวยๆเลยแดงๆครับ มื้อนี้ดีอย่างหนึ่งแดดบ่ออกเนาะ เอา
ครับเออตัวนี้
เม็ดสี่สิบเท่าไหร่วะนี่ สี่สิบห้าได้บ่ สี่สิบห้า ตัวแดงนี่เศร้าสามเนาะ
สองหมื่นครับ
สองหมื่นสามกับสองหมื่น
สีกัน
คนละสี สองหมื่นกับสองหมื่นสามง้อแม่เลี้ยงง้อเลี้ยง โอ้ยเบียดแม่มึงยางมัดตลาดเลยมื้อนี้วะ สองหมื่นสามกับสองหมื่นตัวใหญ่นี่สองหมื่น สองหมื่นตัวแดงนี่สองหมื่นสามตัวน้อยตัวนี้สองหมื่นง้อเลี้ยงนี่พี่น้อง อายุประมาณ
ว่ามัน ตัวนี้สิอ่อนกว่าตัวนี้อยู่ดอก
โอ้เนาะ บ่เกินปีเนาะ
เอ้ยปีกว่าอยู่ดอกครับ
ปีกว่าอยู่เนาะ
ตัวนี้มาสิบห้าเดือนเนี่ยแหละตัวนี้
แขนขาเรา
ยังไม่ได้เขียวยังไม่ได้หยังดอก
เอาเหรียญมาใส่ก่อนแล้ว
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามสองศูนย์ศูนย์
สามสองศูนย์ศูนย์สุวรรณเนาะโอ้สะสมัติ โทรมาพี่น้อง โอ้ยเวียดนามมันกระถามอยู่ได้นี่ เวียดมันกระถามอยู่ได้นี่ นี่ พวกนี้ย่างแต่บ้านแหละพวกนี้เป็นย่างแต่บ้านแหละมันนาถืองัวเนื้อ พอมันงัวเนื้อมันเต็มมันจะเอางัวเลี้ยงมาที่นี่เออมันสลาดตรงนี้ ผมเห็นมันแต่บ้าน <laughs> บอก สองหมื่นสามกับสองหมื่น โอ้ย
บ่
งัวเนื้องัวเนื้อเขาขายกันแล้วพี่น้อง เบิ่งงัวเลี้ยงกันนะ
เออหัวหล่นบางอย่างเด้อ
นี่ก็ซื้อกันแล้วนี่ ขีดสีกันแล้ว ตัวนี้เด้อพี่น้องงามเด้อสองหมื่นโทษโทษเอา เบอร์เมื่อกี้งัวอาสมาร์ทของทีมงานผู้จัดการนี่แหละ
มันเลี้ยงอยู่อันอันเขาเจ้าปล่อยเป็นฝูงแหม่มัน
เดี๋ยวตัวเดียวเท่านี้ป่ะ โอ้ เขารอแค่แลนี่เว้ย งัวพญายลี่ป่ะตัวนี้สีแดง ตัวนี้ก็งามครับ ไปไปเพิ่นเพิ่นย่างมันกันพี่น้องครับย่างไปกันยาวเด้อใส่ละงัวเจ้าไอ้วิทย์นั่นบ่ขายหมดแล้วเดี๋ยวขายบ่ควาย
เอาเจ็ดพัน
ตัวเดียวเนี่ยบ่เจ็ดพันหรอ
ตัวเดียวนี่ล่ะ ให้เพิ่นหาพัน
โอ้ให้เราถือโพด
เออดีกาตีนง้อมันตีน้อยเออ
ตัวไหนแม่นบ่สองตัวเนี่ย
เออแม่กับลูก
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
ได้มาไหนแม่กับลูก
ห้องสิบเจ็ด
แม่กับลูกห้องหมื่นเจ็ดลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกแหนนมแม่อยู่นั่นแต่ตัวนี้ตัวนี้เจ็ดพัน
อ่า
สองตัวมีท่านมีสามตัวบ่ตัวไหนแม่นบ่
มีจำนี่แดงตัวหนึ่ง
ตัวนี้หลายปานไหนอีแดงตัวนี้
ห้องหมื่นสิบห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
อะสิบห้าร้อยไปมัน
หมื่นสิบห้าร้อยตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้หมื่นเท่าไรแม่ลูกตัวนี้
เจ็ดพันห้องเจ็ด
หมื่นเจ็ดพันเนาะตัวนี้อีนี่เจ็ดพันเนาะนี่ลูกมันอยู่นี่ลูกมันลูกมันออกมาละโอ้ยลูกมันคือมนขนาดนั้นมันเกินขี่บ่มันนอนขี่แม่มันเนาะ
อ่า
<laughs> งัวจะบ้านไหนล่ะพอ
อ่าอยู่อำเภอเกืองครับ
เครื่องในเนาะพอมีเลขบ่ใส่เลขมาก่อน
เออศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
สามห้าเออเออสามห้าศูนย์
ทำไม
เออศูนย์เก้าสี่
ครับ
เออสองสี่เก้า
ครับ
ศูนย์สามห้าศูนย์
ครับผมตัวนี้ตัวนี้หมื่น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 เอ็ดเนาะ
อ่า
ตัวนี้หมื่น
หมื่นเจ็ดพัน
ตัวนี้เจ็ดพันเอาโทรมาครับงัวอยู่เครื่องใน
ต้นเจ็ดพัน
<coughs> ผมอยู่โซนงัวเลี้ยงอยู่ตัวนี้ครับโอ้เขามาแลมลงงัวเลี้ยงในพี่น้องมื้อนี้งัวเนื้อผมเบิ่งให้เลยว่าเลยนะพี่น้องเด้อราคามันก็คือบวกมาน้อยนึงบวกตัวละสามร้อยบ่ถึงห้าร้อยหรอกคันผู้ใดอยากอยากได้ของงามมันก็ของใหญ่มันก็ต้องราคาแพงแน่เพราะว่าพวกเวียดมันซื้อตัวอ้วนตัวใหญ่อุ้ยตัวนี้ตัวนี้งัวเลี้ยงเด้ตัวนี้ขายแล้วพอตัวใหญ่นี่ไหมของไผของไผของพ่อ
กูซื้อว่าหนังก่อน
พ่อใหญ่ลี่บ่บ่แม่นมั้ง
ตุ้มพยาลี่นะ
นี่ก็แม่ลูกกันบ่เนี่ยของพ่อบ่ตัวนี้แม่ของพ่อบ่หลายปานใดพ่อ
หามื่นหา
ลุกมาลุกลุกเร็วเอาลุกขึ้นมาเบิ่งลุกเร็วเร็วเร็วลุกเร็วเร็วเอามาลุกเบิ่งพอ
ลูกมันมันขายละหมื่นแปด
ลูกขายหมื่นแปดบ่เลยแม่มเท่าใด
เดี๋ยวแมวมัน
แม่เจ้าสามหมื่นห้า ลูกมันขายอะไรไปเนี่ยพอ โอ้เอาปล่อยมันนอนซะนอนมันนอนล่ะลูก
แปดก็สามสิบ
ยังสี่หลายแท้ สี่หมื่นกว่าพุ่นนั่น โอ้แต่ว่าแม่มันใหญ่เนาะหัวล้นๆแม่ แม่แม่นี่เจ้าสามสิบห้า บ่ผิดหรือบ่ถูกนี่ แม่เจ้าเราเท่าไหร่
สี่หมื่นห้า เออสามสิบห้า
สามสิบห้า
เออ
คู่นี่
แม่ทั้งลูกส่งอยู่ แม่มันหาที่มันห้องคู่นี่หาสิบห้า
เออ โอ
แต่ว่าขายลูกออกแล้ว
้ ขายรูนไปแล้วนี่นอนนอนอยู่นี่ เอา ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ขายลูกมันแล้วบ่
ขายลูกมันแล้วคนว่า เหลือลูกเหลือแม่มันแม่มันงามอยู่เนาะนมบอกใหญ่นึงวะ แม่มันเช่าสามหมื่นเท่าไหร่เอา
มันมาสามหมื่นห้า
บ่ ห้องไว้ซื้อของของงัวผู้ใด
ว่าตะตุยมันไปเห็นบัตร
ตะตุยบ่ โอ้งัวตะตุยเด้อครับ ไฟหูจังได้ตุยก็
ใส่ได้จังหน่อยก็ได้
เขาต่ออยู่เขาต่ออยู่สามสิบห้า
มันบอกเขาไป
ของเขาของเขา
นี่ถามผู้ละตอกันประจำ
นี่นี่ของเขาตัวนี้งามอยู่พี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้งามอยู่เฮ้ยนี่ ตัวใหญ่นี่แหม
มันบ่มีเขาโผล่มาก
<laughs> ม้วนหิว
มันเป็นงัวบ่มีค่า
เนี่ยว่าไปอีก
มันบ่มีเขาก็บ่มีเธอด้วยนะ
ไม่มีเขาแล้วมีเธอ โอ้ยผูตอนนั้นยังอยู่อยู่เว้ยผูโคตรโต
เอ้ยบ่มีบ่มี
จับเสือกแล้วบ่พอตัวนี้ จับเสือกแล้วบ่ไล่ไปไหนพอ
หมื่นห้าพันห้า
ตัวเดียวเนี่ยบ่ โอ้ยเบเลี้ยง หมื่นห้าพันห้า ปึ๊บ ตัวนี้เป็นขายอะไรพี่น้องหมื่นห้าพันห้า ลูกลูกมัน ลูกมันอยู่ใส่
นั่นแหละลูกมันตัวน้อยครับ
โอ้ลูกมันเพิ่นเพิ่นขายล่ะ
ยังยัง
นี่ได้เอ่ยเราลูกมันขายไปไหน
ลูกมันบ่ลูกมันเอาสี่สิบห้าร้อย
สี่พันห้า แม่มันขายได้นะพี่น้องเด้อนั่น
แม่มันขาย
ทีมงานสุทีมงานสุวรรณภูมิเอ้ยทีมงานสุวรรณภูมิ ตัวแดงนี่แม่นอีอีมนนี่แม่นบ่ตัวนี้ก็แม่นไล่ไปไหนอีตัวนี้
เงินพัน
โอ้ย เอาพี่น้องครับชุดชุดนี้งามอยู่นั่นเด้อเวลาเวลางัวแดงมันจ่ายลูกมาเห็นบ่พี่น้องเบิ่งเอานั่นตัวนั้นแม่มันขายหมื่นห้าเนาะ หมื่นห้า ตัวนี้หลานหลานมันบ่
ตัวนี้หลานมัน
หลานมันตัวนี้ลูกมัน เอา ลูกมันเสียสี่พันเท่าใดก็
สี่พันห้า
สี่พันห้าหลานมันเสียเท่าใด
ตัวนี้หมื่นพันค่ะ
หมื่นพันห้าแม่มันขายเลยพี่น้องครับทีมงานจากสุวรรณภูมิมื้อนี้ได้มากตัวมื้อนี้
วันนี้ได้มากับงูเถือตัวหนึ่ง
โอ้ขายไปแล้ว งวดถึงมันขายดีแต่ว่าแล้วผมเบิ่งอยู่ว่าเนี่ยเอาเบอร์มาใส่มาเอาเท่านี้ศูนย์
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองแปด
สองแปด
เก้าห้า
เก้าห้า
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดใครผู้ใดจะไปทางโพ้นซ้ายทางสุวรรณนี่ให้เพิ่นเอาไปส่งให้พี่น้องครับ อย่าหยอดมาข้างหลังเด้อมัน ไปบ่ได้
ขายแล้วบ่แม่
แม่มันขายละงามอยู่แม่มันใจลูกสวยครับ หมื่นห้า
ขายหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท พออยู่พี่น้องลูกแล้วลูกสองลูกกับลูกลูกกับน้องมัน
ว่าน่ะสองตัวเลย
ขายไปสองตัวเนี่ยพอเอาอยู่สี่พันห้าคิดเบิ่งต้นสาวแม่น้อยตัวนี้ อุ้ยแม่มันจ่ายลูกงามอยู่เด้อพี่น้องตัวแม่
จังไดจังบ่สมหลอดเด้อ
จังหวะเล่าน่ะจังหวะ
คือบ่ไปทั้งแม่ทั้งลูกพอเอ้ยมันงาม
อ่านกัน
นี่ลูกน้อยมัน สี่พันห้าร้อย
เออเขาให้มึง
แสดงว่างวดตัวนี้ราคา สองหมื่น กับอีก สี่พันห้าร้อย กับ หมื่นห้าพัน เอ้ยเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย มีเงิน สองหมื่น ได้สองโตเนาะแต่พอเราเงินบ่พอหูอยู่
เงินบ่ถึง
เงินบ่ถึงครับอุ้ยผมเห็นแล้วผมอยากได้ไปนำไปเลี้ยงคู่กันนี่เนาะลูกน้อยๆเลยน่ะ
บ่ถึง
เงินบ่ถึงครับ ซื้อแล้วซื้อแล้วเอ้า นี่ล่ะเวลาเวลาเวลาเบิ่งงัวต้องอ่านให้งัวให้ขาดนี่งัวตัวนี้มันจ่ายลูกสวยหัวโบดขาโบดไปพี่น้องโทรมาเบอร์เมื่อกี้ งัวเลี้ยง
อยู่ให้หยัง
มื้อนี้อากาศดีพี่น้องครับแดดบ่มีแดดยางไอ้นั่นอยู่เสียวหลายเลยคลิป เอา เบิ่งแองกัดเบิ่งเหล่ตัวนี้ก็น่าโอ้ตัวนี้งาม โอ้เหล่ตัวนี้อายเป็นเนื้อละมั้งตัวนี้ นี่ก็ซื้อแล้วครับ อุ้ย ของไผวะยังวะบักใหญ่เลยวะ พอพันตัวนี้วะเฮ้ย ได้บ่วะ อึ๊บ ผ่านบ่ตัวนี้วะ
นี่เจ้าของเราพูรอนี่เสื้อรีบมาเจ้าของนี่
ขายแล้ว
โอ้ยเขาเห็นตัวว่านตัวนี้มันตัวว่านบ่วะ
บ่มา
ตัวมามื้อเช้าเนาะได้ไปไหน
ขายสี่หมื่นสองพันห้า
อุ้ยพี่น้องเปิดไปเที่ยวเวียดบ่ หรือไปเที่ยวกัมพูชา
บ่ เที่ยวเมืองอุบล
อุบลซื้อไปสี่สิบห้า
ขายอุบล สี่หมื่นสองพันห้า
ไปสี่หมื่นสองพันห้าร้อย ผ่านผ่านตัวนี้ แต่ว่าเขามันจะแตกเนาะไปไปดับตั้มขอกว่านั่นเหรอ
มันส่วนเจ้าของมัน
โอ้ สี่
เพื่อออกปลาแล้วได้ขายให้มัน
<laughs> เพิ่นขายพี่น้องครับตัวนี้ไทยเบิ่งได้พี่น้องได้นี่ง่วงสิ คุณน่ะมันยืนผู้เดียวมาเลยเนาะเตรียม อัดปล่อยเสื้ออย่างไรตั้มเลยเนาะไล่ไล่เสื้อเลยเนาะ <laughs> เสื้อดีมาจากของมาสั่นเอ้าขายไปแล้วพี่น้องสี่หมื่น สองพันห้าร้อยเนาะแม่นบ่ นอกดีลองบ่ล่มเพิ่นขายนะครับ ยางไปเลยครับพี่น้อง เปียมมันยังไง โอ้งัวเปียมหลายเด้องัวเปียม คลิปนี้ใส่ยาวเลยพี่น้องเอาพร้อม
ทะเลกูขายหวยเบิ่งเลยวะ
ขายแล้วตัวดิ
ใส่
หมื่นสองจุ่มของของ
ขายอะไรคือถือถือถือไอ้ไอ้สมอมันอยู่ใส่มาตัวเข้าตัวตัวพอบ่ได้เลย ตัวตัวผมบ่ได้โอ้ขายแล้วบ่
ขายสามพันซื่อๆนี่ ถ้าขายสามพันนี่
โค้งๆสิหลายไปได้จอยๆจริง
พวกสิ อันค่ามันเชี่ยวหาปัญหา
เออ <laughs> โอ้ยเขาหลายบ่เนาะแถมเขา <laughs> นี่
เอาขอเฟซศิลาจ้าลือหวย
ห้าพันห้านี่หาบ่มีหลักเนาะ โอ้เป็นโค้งไป เออผู้ใดมาซื้อหัวโค้งแถวเพชรบุรีบ่มาเนาะช่วงนี้บ่ว่าไปหาแลนงัวล้านกันหมดแหม
ไปแรงว่าล่ะ
เออถ้ามันมามันซื้อได้ห้าพันห้ามันไปใส่หญ้าใส่ใส่ใส่ห้ำดีๆมันอ้วนขายได้กำไรเลย ไปเล่น
เงินเฮียเงินเฮีย
เอ้าตกใจตัวน้อยขายเนาะอ้ายเนาะ
พาตัวตัว
เอา ไปพี่น้องครับราคาประมาณนี้งัวงัวโค้งตัวนี้เขาบ่แนมแนวส่งนี้เนาะ
นี่อันครับ
บ่แนมงัวโค้งเลยพี่น้องเด้อ <laughs> จังหวะมัน
เขาไปเล่ล่ะ
ตัวละห้าพันกว่าก็มีตัวนั้นตัวก่อนตัวนั้นตัวนั้นแปดพันหุ่นได้นั่น เอา ช่วงนี้เขาซื้องัวงัวอ้วนเนี่ยพี่น้องงัวจอยเขาบ่ซื้อกันเขาขี้คร้านไปขุนต่อมันเอาอีหยา <laughs> นี่ตัวอ้วนนี่นี่เด้ตัวอ้วนนี่ เลี้ยงตัวใดเดี๋ยวพอเลี้ยงตัวนี้บ่ โอ้ยงัวอ้วนอ้วนใหญ่ครับบ่ถือทหารเนาะ อ้วนมันนี่อ้วนอ้วนแบบบ่บ่เต็มเนาะ อ้วนเป็นโค้งไหม เขาบ่ซื้อเวียดบ่ซื้อแบบนี้ บ่ไปถามมันแล้วว่าบ่ไปไม่ ไม่มีเนื้อบ่ ถ้าเป็นเนื้ออ้วนตัวนั้นมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ตัวนั้น
อืม
นี่ไล่ไปได้ตัวนี้เพิ่นขายตัวนี้พอ
ตัวนี้ว่าเสียวสี่พัน
หมื่นสี่ นี่ ถ้าแม่นงัวอ้วนสิเพิ่นซื้ออยู่หมื่นสี่นี่เพิ่นสิขายหมื่นสี่ถ้าแม่นอ้วนจ้อยๆจังซั่นนะเวียดนามบ่เอาไปพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ดากไปแฟบซั่นบ่เอาไปนั่นน่ะไปเขาบ่มีเนื้อ กัมพูชาเขาบ่ซื้อ งัวพอบ่หมื่นสี่นี่
เออเออ
เอาเบอร์มาก่อน เอาเลขมาจำบ่ได้อีกแล้ว
ผมบ่ขายไร่เด้ ขายเงินสด
สดเนาะ
อืมผมขายบ่เป็นเห็นไร่บ่เป็น
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะหมื่นหมื่นหมื่นสี่เนาะ ซ้ำนี่พี่น้องอยู่ในสนามเด้อ ถ่ายพี่น้องเบิ่งกันน่ะ แล้วมากโตมานี่ แล้วมากโต ตัวเดียวเนี่ย หมื่นสี่ คือบ่ห้องจังหมื่นห้า
ห้องมื้อหน้าดิ
เพื่อมัน อ๋อห้องหมื่นห้าบ่ขายหม้องขายหมื่นสี่
อืม
เอาห้องหมื่นห้า
ลงมานะ
ซ้ำนี่ มันต้องห้องไว้เพื่อต่อนำ โอ้ยนั่นขี้แตกแป๊กๆงัวเนื้อตัวนี้อ่านเป็นเนื้อไป แม่โคงติดเนื้อ
ของถือของถือ รู้มีแล้ว
ถือจะหมดมือใส่ละมันงัวแพง
ของถือครับห้าพันห้าพันห้าพัน
สิไปใส่ไหนจุ้งไปใส่ไหน โอ้ห้าพัน ห้าพัน ตัวผู้หน่อยอุ้ย ใหญ่
ขาย
เอาช่วงนี้ฝนตกมาพระไม่ใหญ่งัวกินอยู่อ้าวบ่งัว อย่าเฝ้าหนี นี่ ช่วงของนี้ดีเบิ่งพ่อพันธุ์พี่น้องครับ บางเทื่อพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่มีเบอร์โทรศัพท์เด้พี่น้องผมก็บ่แต่ถ่ายพี่น้องเบิ่งนำกันว่างัวมันเป็นแบบนี้ทรงนี้งัวพันธุ์งัวพ่อพันธุ์ครับนี่ ลูกบักเคหกแปดเด้นี่แม่นบ่ คือสิแม่นเนาะ เบิ่งคอขามันลูกตัวผู้ได้จักได้มันได้จักเดือนแล้วพอ ปีบ่ถึงปี บ่ถึงปีดอกเม็ดเม็ดสามสิบเกือบสี่สิบ พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับห้องไปเท่าไหร่ เศร้าห้า เศร้าห้า เอา พอตัวรอตัวหนึ่งตัวพี่น้องครับ เศร้าห้า องศาดีไข่ดำไข่ดำพี่น้องครับงัวประมาณ เกือบปีเนาะ ปีกว่า เจ็ดแปดเดือนเกือบปีนะแต่อยู่ลูกแค่หกแปดครับเบิ่งเบิ่งส่งมาแล้ว เบิ่งหางมันเด้อ หางหนอกมันหนอกก็ดีครับบ่ลม คือดมยาดมเมื่อตัวเดียวเท่านี้บ่เอามา
เดี๋ยวสองตัวนี่ก็ยี่สบายวางนี่
โอ้ โอ้ยมัน
บ่ต้องทายมันดอก
บ่ทายบ่ทายเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวนี้เหรอทายตัวนี้
เอาเบอร์บ้าเบอร์บ้าครับ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
มาจากคนซ้ายห้าคนละ
โคนทรายครับ ตัวนี้งามพี่น้องเด้อผมผมผมฟันตรงตัวนี้พอผ่านอยู่ผ่านอยู่ ตัวนี้ผ่านอยู่ครับ
ก็เรียกว่า
นี่มันมาถามอะไรเนาะเวียดมาถามอะไรมา สามหมื่น สามหมื่น ขายที่ขายสองหมื่นห้า
สามสิบเที่ยวละ
มันบอกว่าสามหมื่น
เออสามสิบเที่ยวก็จะข้างว่า
เจอผมผมแต่บอกสามหมื่น
มันมาสิมันมาสิ
เอ้า
ลูกเสือเล่
ของไผ่ล่ะงวดตัวนี้ เป็นแม่แม่นเอาพ่อนั่น
โอ้ยสี่พันห้า
ว้าว
ลูกมันกับแม่ก็สิไปนำกันตัวนี่สิว่าบาปเลย ไปไป
โอ้ตัวนี้แม่ลูกเท่าไหร่พอหมื่นเท่าไหร่
หมื่นสี่พัน
โอ้ย งัวไทยยังได้ได้ลูกเล่ไปหลักเสื่องกันได้ย่ำใดเนี่ย งัวไทยนี่ไปหลักเสื่องกันเนาะ
เออ
หมื่นสี่พันที่ซื้อเหนียวพอ
หมื่นสี่พันซื่อ
ลูกมันได้ถึงสองเดือนบ่เดือนกว่า
ลูกมันสองเดือนกว่าละ
สองเดือนกว่า หมื่นสี่พันนะพอเนาะ งัวไทยน้อยพี่น้องแต่ลูกเป็นลูกเล่เด้อแดงๆเนี่ย หมื่นสี่พันงัวบ้านใดนี่
ง่วงมันผู้สา
ผู้สาราศี อย่าไปเตะบอลเขาว่าหมู่บ้าน
บ่บ่บ่มีแต่ผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่คนมา
บ่ไป แม่นบ่
แม่น
กูสา กูสาเสี่ยวผมหลายตัว
หลายอยู่
นายกเดียว ตำรวจตำรวจเต็มอยู่แถวนั้นพอมีเรียกมีเบอร์โทรป่ะ
นายกแม่นบ่
บ่ว่านายกก็แม่นนายก
บ่บ่เบอร์โทร
บ่บ่บ่มีเนาะ
บ่
ไปบ้านกูสาพอยังล่ะ
บ่เลียว
พอเหลียวบ้านกูสาอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ หมื่นสี่พันซื้อพี่น้องมักลูกมาแล้วลูกเขาบ่แบ่งเนาะ
บ่บ่
ถ้าแบ่งลูกไปแม่นแม่มันขายบอกเลย <laughs> ตัวนี้งามอยู่ครับแต่ว่าเรามีเบอร์โทรศัพท์ โอ้ยงัวหลี
ไปนะครับงัวส้นเด้อ
โอ้ยหมอนี่เบาตกใจหมดเลย
หมอนี่ว่าเป็นตาหยันเว้ย
โอ้ยเท่าไดเลยเฮ้ยดิ คู่เท่าไดนี่
สองหมื่นสองหมื่น
โอ้ยงอพ่อใหญ่ลี่ไปแล้วพ่อใหญ่ลี่คุณ
ไม่มันจะเป็นเหย่าจะเป็นเงือก
ต้นละต้นละหมื่นสองหมื่น พอกับลูกไปพ่อใหญ่ลี่ กินเบียร์เดี๋ยวล่ะกินเบียร์มัดจักบองล่ะเอาเมืองงัวไล่ประเทศนี้งัวไล่เพชร ใช่ละเฮ้ย ยังเครื่องงัวนางนาถ้าแป้งหมอลำหมูมาไปเบิ่งหมอลำก็เอาแต่หมอลำมาเบิ่งเนาะเอาตัวแม่เว้ย อุ้ยตัวนี้งามเว้ยเฮ้ย
ลูกมันเด่น
แม่มันขายเรา
บ่ นี่แม่มัน
ได้เยอะไหมในห้างวันนี้ ได้เยอะไหมเยอะเยอะในห้างกัมพูชานี้ เอาตัวใหญ่ใช่ไหม เออ หัวมันนี่นี่ ในห้างกัมพูชาครับ อ้วนนี่ใหญ่เท่าไรเลยตัวนี้
แม่ลูก
เปิด
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม ไปไล่จับอยู่ทงทงไหนกูเบิ่งกูเนี่ยดูในเฟซอยู่ไปไล่จับทงไหน งัวอยู่บ้านงัวเลี้ยงเองวะ <laughs> สามหมื่นสามแม่มันท่าแป้งไปแล้วมันไปมาล่ำมูหลายมันก็เลยท่าแป้งไปแล้วบ่ทันล่างหนาครับพี่น้องครับ สามหมื่นสามงัวเพชรศิลราชเด้อ เพิ่นมักหมอลำเพิ่นก็เลยซื้องัวหมอลำมาขายพี่น้องครับแม่ท่าแป้งไปแล้วลงจากเวทีหมอลำเด้อตัวนี้ <laughs> แต่ว่าขาโบดว่าลูกมันงามสามสิบสามลูกมันสิหลายปานใด ลูกอะไรปานใด แบ่ง แบ่งลูกหมื่นห้า เอ้า ตัวนี้งามอยู่ครับงามอยู่เจ้าของก็เขี่ยวหมากอยู่คันของจริงต้องเขี่ยวหมากเด้อเอาเบอร์มาเฮ้ยเฮ็ด ศูนย์แปดสอง สี่สี่เจ็ด ห้าแปดสี่แปด เจ้าของเพิ่นมักหมอลำพี่น้องเพิ่นก็ไปนำหมอลำเด้องัวเลยหนาหนา หนาขาวคือหมอลำหมู่ สามหมื่นสาม
Về mười qua bảy cho mày à về
มีหายจิวนี่
về mày.
<laughs> จักเงาเงี้ยกันเนาะ อุ้ย เอา
เปิดรถ หกพัน
คุณยังหนวด เอาสีขาวอุ้ยตัวนี้งามว่ะ ของไอ้เขียวตัวนี้อุ้ยอย่าเปิดคลิปใหม่กันไว้